เรามาฝึกแก้สมการกันดีกว่านะครับ ฝึกบ่อยๆจะได้เก่งครับผม อันนี้ 3 คูณด้วย 2x ลบ8เท่ากับ 2 คูณด้วย x บวก4นะครับ กรณีแบบนี้ถ้าเกิดเป็นวงเล็บแบบนี้ให้เราเอาตัวที่อยู่ข้างนอกคูณเข้าไปในวงเล็บนะครับผม คูณเข้าไปในวงเล็บ อันนี้2คูณ 3x ก็จะได้ 6x 3คูณลบ8 3 8 24 ก็ได้ลบ24ครับผม เท่ากับ อันนี้เราก็เอา2คูณเข้าไปในวงเล็บเช่นกันครับผม2คูณ x ก็ได้ 2x บวก2คูณ4ก็ได้8เราก็จะได้ 6x ลบ24เท่ากับ 2x บวก8ทีนี้เราก็ย้ายข้างครับผม โดยย้าย x มาหา x ย้ายตัวเลขไปหาตัวเลขเราย้ายลบ24ย้ายไปฝั่งนี้ก็เป็นบวกนะครับ อันนี้ก็จะเหลือ 6x เท่ากับ 2x บวก8บวก24ก็จะได้32ครับ ทีนี้เราย้าย 2x ไป 2x มีเครื่องหมายเป็นบวกนะครับ ย้ายไปก็เป็นลบ 2x สำหรับตัวเลขที่ข้างหน้าไม่มีเครื่องหมายแสดงว่าข้างหน้านั้นเป็นบวกนะครับผม ก็จะได้ 6x ลบ 2x 6x ลบ 2x ก็เหลือ 4x 4x เท่ากับ32ทีนี้ อันนี้4คูณอยู่กับ x เราก็ย้ายไปหารครับผม x ก็จะได้เท่ากับ32หาร4 32หาร4ก็คือ8นั่นเอง เพราะว่า8 4 32เพราะฉะนั้นข้อนี้ x เท่ากับ8ครับ